การ นะครับ เรียนเชิญท่านผู้บัญชาการและคณะ ครับผม
ทำความเคารพ ทำความเคารพผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวทั้งหมดเอา เอา กับผมร้อยตำรวจตรีโยกินจันทาทัพรองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองนำกำลังสายตรวจตำรวจท่องเที่ยว ลำปางจำนวนห้านาย อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวลำปางจำนวนสิบห้านายมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมและเปิดจุดบริการนักท่องเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวงบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ขออนุญาตพนมมือครับผม
สหปัญจศีราโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ตติยังปิมายังพันเต ติภะคะวะโต อะระหะโต
ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปนายชัชวาลกิตติโรจนา นางประมวลกิตติโรจนา นายสมบัติเรืองงามครับ ลำดับต่อไปนายภูมิ ผมขอกราบขอบคุณแขก ใบประกาศ
การตำรวจท่องเที่ยวท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ ทางผู้บัญชานะครับได้ มาเปิดนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวัดลำปางนะครับได้มีหน่วยงานของตำรวจท่องเที่ยวครับสามารถที่จะ ใช้บริการกับตำรวจท่องเที่ยวบริเวณ จุดบริการนี้ได้นะครับ หน่วยงานข้าราชการต่างๆหน่วยงานภาคเอกชนนะครับแล้วก็อาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวลำปางนะครับวันนี้ได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรนะเพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจนะครับในการอบรมเสร็จนะครับในการปฏิบัติจังหวัดลำปางนะครับได้มีหน่วยงานของตำรวจท่องเที่ยว ได้มีการอบรมภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะครับเป็นที่เรียบร้อย
ครับขณะนี้ก็มีสถิติของนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากขึ้นนะครับรวมทั้งชาวต่างชาติเองที่มาใช้บริการรวมทั้งการจองห้องพักล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในช่วง ก่อนในในเทศกาลปีใหม่ นี้นะครับก็ได้รับการรับแจ้งว่ามีการจอง อัตราสูงมากนะครับแสดงว่า จะมีการท่องเที่ยวในพื้นที่จำนวนมากครับ
ไทยเราได้เน้นย้ำในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับในความปลอดภัยเนี่ยเราเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้อง
ณตอน
ให้ความสนใจโดยเฉพาะในเขตทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะครับรวมทั้งภูเขา
ค่ะ
น้ำแล้วก็ ที่อื่นๆนะครับซึ่งเราได้ ร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและก็หน่วยงานในท้องถิ่นในการที่จะ ลงไปดูในรายละเอียดของแหล่งท่องเที่ยวให้เกิดความเป็นมาตรฐานแล้วก็มีการปรับปรุงให้มีความปลอดภัย เพื่อนักท่องเที่ยวจะได้มีความปลอดภัยในการเข้ามาใช้สถานที่ต่างๆครับของเรามีทุกทุกทุกจังหวัดที่รับผิดชอบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสถานีต่างๆเนี่ยก็จะมีการ เปิดจุดบริการนักท่องเที่ยวในแหล่งที่ประเมินแล้วว่ามีนักท่องเที่ยวจะต้องมาใช้บริการจำนวนมากนะครับก็ขยายขยายไปเรื่อยๆรวมทั้งโครงการต่างๆของเราเช่นโครงการใช้ตรวจจักรยานหรือการรับแจ้งความรับแจ้งเหตุโดย ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้า หรือทางแอปพลิเคชัน Police Tourist Police I lert U ซึ่งกำลังประชาสัมพันธ์เพื่อให้นักท่องเที่ยว เมื่อมีเหตุสามารถเรียกตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาครับ